อดีตผู้กำกับโจ้ ผูกคอตัวเองตุยในคุก ความสงสัยข้อสงสัยข้อขัดแย้งมากมาย แต่ตำรวจสรุปว่า มาเดี๋ยวลุงศักดิ์จะเล่าให้ฟัง แรกๆ ราชทัณฑ์ออกมาแถลงบอกว่าป่วยจิตเวช แล้วพอมาพูดอีกทีนึงบอกว่าอ๋อไม่มีการป่วยจิตเวชเข้าใจผิด ที่เข้าใจผิดแล้วมาเข้าใจถูก เพราะทนายความของอดีตผู้กำกับโจ้ บอกว่าไม่เคยป่วยจิตเวช และที่สำคัญเมียของ อดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยเขาได้ไปเจอเนี่ยผู้คุมอยู่คนหนึ่งไอ้ผู้คุมคนนี้เนี่ยมีการซ้อมมีการอะไรแล้วก็ผู้กำกับโจ้ก็มาบอกมาฟ้องเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการไปสอบถามไปแจ้ง อธิบดีราชทัณฑ์เขาก็บอกว่ามาเดี๋ยวสอบสวนก่อนนะแล้วก็ไปแจ้งความตำรวจแล้วตำรวจจะมาเก็บหลักฐานไอ้ทางผู้คุมนี่เขาบอกเขาไม่ให้พอไม่ให้เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเรื่องราวมันก็เลยบานปลายสุดท้ายแล้วผู้คุมอ่ะมีการสอบสวนแล้วผู้คุมบอกว่าเขาไม่เกี่ยวไม่มีความผิดเรื่องของเรื่องเนี่ยคือผู้กำกับโจ้เนี่ยไปผิดใจกับไอ้ลูกน้องของไอ้ผู้คุมคนนี้แล้วเรื่องราวมันบานปลายมาถึงตอนนี้ ที่สงสัยอ่ะไอ้ผ้าที่ผูกคอเนี่ยบอกว่ายาว30เซนส่วนไอ้ทนายนิด้าก็ลองเอามาพันคอขนาดของทนายนิด้านี่75เซนนะพันนะมันยังสั้นจุดจูไอ้30เซนเนี่ยมันทำให้ผูกคอได้เหรอแล้วถ้าผูกคอเสร็จปุ๊บแล้วยังนั่งยืดขาท่าทางก็แปลกๆแต่ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นหมอแล้วก็เป็นนิติเวชน่ะออกมาสำรวจแล้วเขาก็สำรวจแบบตัด ปัญหาแบบง่ายๆเขาบอกว่าอ๋อขาดอากาศหายใจจากการผูกคออ้าว รู้ได้ไงวะก็ในเมื่อตัวเองบอกว่าไม่ได้ไปตรวจในที่เกิดเหตุนะแล้วก็ถามเขาเฉยๆตายหาเรื่องราวที่มันซับซ้อนแบบนี้แล้วก็มีหลักฐานชัดเจนกล้องวงจรปิดมันก็ดูแปลกๆคลุมเครือเหมือนเอามาตัดเป็นแค่บางส่วนแล้วเพื่อนๆเชื่อไหมว่าเขาผูกคอเองหรือว่ามันมีใครมาทำอะไร เพราะว่าไม่ค่อยไว้ใจราชทัณฑ์เลยนะครับ มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกวงการ saladnao